แครอท เฮ้ย มีอะไรลูก เอ้า อะไรเหรอ จะไปดูไก่ จะไปดูไก่เหรอลูก หมอมแมมแต่เช้า หมอมแมมแต่เช้าเลย อืมคืออะไร ไปไหนแล้วลูกไม่ไปเนี่ย พี่ไก่อยู่นี่ อะไรจะไปไหนเหรอ อะไรจะไปไหน หืม เด็กมอมแต่เช้าเลย เอ๊ะ ไม่ไป มานี่ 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 มาดูพี่ไก่นี่เร็ว มาดูพี่ไก่ก่อน ไปไหนลูกไปไหนฮะ แม่ครับผมสงสัยว่ามันมีอะไร พี่ไก่เหรอ จะไปทักทายพี่ไก่เหรอลูก ทักทายพี่ไก่นี่หนูจะไปทักทายพี่ไก่ พี่ไก่เขาอยู่ในนี้นี่พี่ไก่เขาอยู่ในนี้ มีเลี้ยงไก่ด้วยนะคะทุกคนตรงนี้ <laughs> แครอท แครอท ไม่ไปหาไก่แล้วเหรอ ฮะ ไม่ไปหาไก่แล้วเหรอ ไปหาหาพี่ไก่แล้วเหรอ ให้ดูแครอท วันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีเพื่อนมานะคะทุกคน แครอทก็ออกมา ทำภารกิจ มอมแต่เช้าสนุกทุกฤดูแครอท นี่น่าดูจริง ทักทายทุกคนนะคะ เช้าวันเสาร์วันนี้นะคะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม